สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits เช่นเคยนะครับก็นะครับทุกคนคลิปวันนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นรายการบิดผลเด็กปากดีอีกแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ครับมันมีเด็กปากดีนะฮะมายืนด่าผมอยู่เนาะก็ไอตัวนี้เลยนะครับทุกคนไอชื่อ XDGG Human ใหญ่เนี่ยอ๋อไม่ใช่ Human ใหญ่ฮะทุกคนฮัมใหญ่นะฮะเออเฮ้อแหม่ชอบชื่อมันจริงๆเลยดูดิมันด่าผมไอ้ท็อปไอ้เชี่ยนี่ด้วยโอ้โหปากแซบจัดเดินวนๆทำเชี่ยอะไรปัญญาอ่อน ทุกคนเมื่อกี้ผมเดินวนอย่างเงี้ยผมเดินวนรอบตัวมันเว้ยแล้วก็มันก็ไล่ต่อยผมเว้ยอย่างฮาเลยอ่ะ คือแบบผมเข้ามาผมก็เจอแต่อะไรแปลกๆจริงๆเนาะทุกคนไอ้ Roblox เนี่ยจริงๆอย่างชอบเลยฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะได้คอนเทนต์นะครับผมแล้วก็มันบอกว่ามีผลให้ผมด้วยนะครับทุกคนดูดิมันบอกว่าแบบผมเตรียมเปล่าแบบอยากออกช่องนู่นนี่ด้วยโอ้โหเต็มไปหมดเลย1-1เอาไหมโอ้โห เฮ้ยถามดินายมีผลไรบ้างอ่ะนี่จัดไปขอแบบถามผลก่อนละกันนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในรายการบิดผลเด็กปากดีอีกแล้วนะฮะก็รอรุ้นกันวันนี้พี่ท็อปจะบิดผลเด็กได้หรือเปล่าผมจะเอาให้ร้องเลยนะครับทุกคนจริงฮะผมบอกเลยเอาให้ร้องฮะเอาให้ร้อง1-1ไหมถามก่อนบอกก่อนว่ามี ผลไรบ้างนี่นะฮะจัดไปเฟี้ยวๆ ถ้ามันไม่บอกผมว่ามีผลอะไรบ้างผมก็ไม่1-1กับมันนะ ผมแบบผมอุ๊ยเชี่ย โมจิเลยเหรอ เฮ้ยผมไม่มีโมจินะทุกคนตอนนี้ในตัวผมต้องการผลโมจิมาประดับคลังนะฮะไหนว่าผลโมจินี่ไงทุกคนในตัวผมไม่มีผลโมจินะครับหุ้ยมังกรด้วยเหรอ เชี่ยแล้วไงมังกรเอ้ยมังกรผมมีผลเดียวใช่ไหมตอนเนี้ย เฮ้ยสองผลแล้ว เฮ้ยถามดิ2ผลหรอ อุ้ยผลพระด้วย เดี๋ยวนะผลพระผมมีอ๋อนะฮะ1ผลนะฮะก็ใส่ในคลังได้อยู่เนาะ เฮ้ยทั้งตัวปะเนี่ยทั้งตัวปะเนี่ยเฮ้ย ให้กี่ผลเฮ้ยผลหิมะ เชี่ย เอาแล้วไงทุกคนบอกเลย EP นี้มัน teleport ไปไหนเนี่ยเฮ้ย teleport ไปไหนนี่4ผลโอ้โห รีบไงวะเฮ้ยผมอยากได้ หมดเลยนี่ขอได้ปะ มาดูมาขอได้ไหม มันบอกว่ามาดูมาอ่ะก็มานั่งดูกับมันหน่อยละกันนะครับทุกคนมันชื่ออะไรเนี่ย XDGG หำใหญ่นะฮะทุกคนอย่างตึงเฮ้ยมีกาวิตี้ด้วยโมจิ หิมะ แล้วก็บุดด้าฮะเฮ้ยตึงตึงตึง ตึงจัดนี่นะฮะ พิมพ์มาดิอยากออกคลิปหรอนี่นะฮะทุกคน ขอผลได้ไหมงั้นอ่ะจัดไป มันบอกมันอยากออกคลิปเว้ยทุกคนมันอยากออกคลิปไอเด็กเนี่ยปากดีถ้ามันไม่ด่าผมมันก็แบบไม่อะไรนะมันบอกว่าถ้าชนะคืนกูด้วยนะครับทุกคนพิมพ์ไปดิงั้นแลกเลยไหมนี่นะฮะทุกคนจัดไปงั้นแลกเลยหรือเปล่าผมดูดิมันใส่ผลอะไรได้บ้างวะ ผลพาวอุ๊ยพาวได้อยู่มึงชนะมึงคืนกูกูชนะ อะไรเนี่ย อะไรวะงงมึงชนะมึงคืนกูกูชนะมึงคืนกูอะไรวะทุกคน ทำไมผมต้องคืนมันด้วยวะ คือไม่ว่าผมจะเล่นยังไงผมก็ต้องคืนมันหมดเลยอ่ะอุ๊ยผลเควกได้อยู่นะ ผลเควก มีผลอะไรอีกบ้างอ่ะที่น่าจะใส่ได้ rubber ไม่ได้ฮะผลแสงไม่ได้ฮะแมกมาไม่ได้ฮะ ผล diamond ไม่ได้ sand ไม่ได้ไอโอ้โหไอไม่พอนะครับทุกคนผมต้องใส่ love อุ๊ย love ได้อยู่ love ได้อยู่แลก เฮ้ย EP นี้มาไวเว้ยทุกคนได้ผลไวเว้ยเฮ้ยไม่ต้องคุยเยอะให้เสียเวลาบิดเลยฮะจังหวะนี้ กระโดดไหม เรียบร้อยไปแล้วกูไปแล้วฮะไปแล้วฮะไปแล้วฮะ ไปสุ่มผลดีกว่าฮะทุกคนอันนั้นแน่จัดไปขอสูตรสุ่มผลหน่อยแล้วกันนี่สุ่มผลปีศาจฮะปุ๊บแล้วก็ยกเลิกฮะไม่เป็นไรแล้วก็เข้าไปเนี่ยทุกคนเข้าไปปุ๊บก็เดินวนตรงนี้หนึ่งทีฮะมีน้องบอกมานะฮะสูตรนี้ได้ผลเสือนะสูตรนี้ได้ผลเสือนะครับทุกคน สุ่มไปเลยฮะ จัดไป ได้ผลสปริง What the duck อะไรกันครับเนี่ย ไอ้ทุกคนมันบอกว่ามาดี1-1เอ้าอะไรอ่ะพิมพ์ไปดิ
Nope.
คุณคือใครนี่พิมพ์แบบเว่อร์ๆไปหน่อยละกันนะทุกคนคุณคือใครจู่ๆมาท้า1-1นี่จัดไปพิมพ์แบบเออไปหน่อยละกันนะครับทุกคน
Nope.
อันนี้บอกว่า PVP Wake นะฮะผมปั่นในตัวนี้ก่อนนะฮะตอนนี้มาครับไอ้ปัญญาอ่อน ใครพ่อมึงอ่ะเอ้าอะไรวะ งง เอ้าพิมพ์ผิดเฉย งงมาอะไร เราไม่เคยคุยกันนะอะไรวะทุกคนงงมันนะผมงงมันมากเลยนะเนี่ยจู่ๆแบบมาท้า1-1เนี่ยใครเนี่ยใครก็ไม่รู้เนี่ยจู่ๆมาท้าพี่ท็อป1-1เนี่ยทุกคนใครไม่รู้นะฮะกลัวดิไม่ได้กลัวแต่บิดผลพิมพ์ไปดิ ไม่ได้กลัวแต่บิด นี่จัดไปฮะ <laughs> ไม่ได้กลัวนะครับแต่บิดผลเด็กปากดี เจอเหลืองหน้าเกกูเข้าไปกลัวลิอะไรวะงั้นเอาผลคืนมาไม่คืนไม่คืนครับ บิดแล้วแต่เดี๋ยวก็ค่อยคืนมันนะครับทุกคนขอปั่นให้หัวร้อนก่อนเฮ้ยหรือว่าเราจะไม่คืนดีวะ เฮ้คืนหรือไม่คืนดี คือมันปากดีอ่ะผมก็ไม่อยากคืนนะแต่แบบใจก็ต้องคืนอ่ะเพราะเราแบบเรามันคนดีอ่ะเรามันแบบ เป็นที่รักของน้องๆไง เอามาไอท็อป มันด่าผมไม่ดูดิมันยิงผมยับเลยมันยิงผมยับเลยอ่ะดูดิ พิมพ์ไปดิ นายมาด่าผมทำไมต้องคืนครับนี่นะฮะจัดไปเฟี้ยวๆมันมาด่าผมแล้วทำไมต้องคืนอ่ะ เอาผลมาเอาผลมาหัวร้อนอ่ะหัวร้อนอ่ะเฮ้ยถามไปดิหัวร้อนหรอ หัวร้อนหรอ อะไรเนี่ยก็ผลกูอ่ะถามไปดิก็ให้มาทำไมอ่ะ <laughs> ผมอย่างชอบเลยทุกคน บอกเลยงานนี้บิดผลจนหมดตัวฮะเดี๋ยวพี่ท็อปจะสร้างรายการใหม่เนี่ยเป็นรายการบิดผลเด็กปากดีเนี่ยโคตรฮาเลยอย่างชอบเลย เอาผลมาก็แลกไงเอ้าก็แลกไปแล้วไง ก็แลกไปแล้วไงนาย จัดไปฮะกลัวกลัวดิเลยไม่กล้า1-1 <laughs> ด่าทำไม ผมไม่เข้าใจนะแบบทำไมต้องด่าสังคมเกม Blox Fruits แบบมันแย่เพราะไอ้คนแบบนี้แหละทุกคนแบบไอ้พวกไทยคิดเนี่ยเอาผลมาไม่คืนครับไม่คืนไม่คืนครับไม่คืนครับไม่คืนครับ มันบอกว่าผมหยิ่งโอ้ ร้องหยิ่ง นายมาด่าผมก่อนนี่จัดไป ละทำไมผมต้อง คืนผล จัดไปฮะทุกคน ผมไม่คืนบิดคมคมนี่นะฮะ บิดคมคม พี่ท็อป สอนมานี่จัดไปฮะทุกคน บิดคมคมให้สไตล์ทอฟฟี่นะครับผมบิดคมคมสไตล์ ทอฟฟี่นะฮะจัดไปเฟี้ยวๆบิดแม่มึงอะ <laughs> มันด่าแม่ผมเฉยเลยเนี่ยผมจะไม่คืนเพราะมันด่าแม่ผมนี่แหละด่าแม่เหรอไม่คืนนะจัดไปฮะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราออกไปแบบ PVP ขำๆดีกว่านะครับผม อะไรเนี่ยมันบอกว่าปัญญาอ่อนเอาผลมาไม่ครับไม่คืนครับ มันหัวร้อนแล้วทุกคนไม่คืนไม่คืนไม่คืนมันหัวร้อนแล้วดูดิมันหัวร้อนเว้ยมันหัวร้อนอ่ะ หัวร้อนจัดหัวร้อนจัด หัวร้อนยังครับนี่ จัดไป มันบอกคืนคืนคืน <laughs> มันหัวร้อนแล้วทุกคนแบบมันหัวร้อนมากเลยนะดูดิมันหัวร้อนแบบจัดๆเลยนะทุกคนมันด่าผมไอเชี่ยนี่ด้วยโอ้โหไม่คืนครับหัวร้อนเนี่ยหัวร้อนก่อน หัวร้อน ฟ้องแม่ยังนี่จัดไปไปฟ้องแม่สินี่จัดไปครับทุกคนดูดิมันหัวร้อนอ่ะมันหัวร้อนอ่ะผมปั่นจนหัวร้อนเลยอ่ะ <laughs> ฟ้องพ่อเมื่อโอ้โหมันด่าพ่อผมเนี่ยผมไม่สมควรคืนผลแบบเด็ดขาดเลยนะทุกคน อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ไอพวกนี้มันทำอะไรกันมันทำอะไรกันอุ๊ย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  มานี่อุ๊ยโอ้โห ไม่โดนใครเลยอ่ะ มานี่เลยมานี่เลย เรียบร้อยฮะโดนไปหนึ่งครับผม อุ๊ยโอ้โห มานี่เดมานี่เด อุ๊ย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 เจ็บเจ็บฮะเจ็บฮะบอกเลยเจ็บฮะ เจ็บฮะผมเนี่ยเจ็บฮะอุ๊ยแปลงร่างก่อนนะทุกคนแปลงร่างก่อนขอแปลง V4 ก่อนนะครับทุกคนอุ๊ยไอ้พระหนีเลยอ่ะผมแปลงร่างเป็น V4 ไอ้พระหนีเลยอ่ะ นี่ฮะบอกเลย บอกเลยคมๆฮะเรียบร้อยฮะ combo ยังไงยังไงอุ๊ย ไอ้พระไอ้พระ ไอ้พระหรอเฮ้แกเป็นพระอย่างนั้นหรอ อุ๊ยโอ้โหไม่โดนพระทุกคน พระหนีทุกคนพระหนีพระหนี เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อุ้ยไม่โดนฮะทุกคน ผมเล่นพระอยู่ทุกคนเรียบร้อยพระตุยแล้วพระตุยแล้วฮะจังหวะนี้ยังไงยังไง ยังไงฮะยังไงฮะอุ้ยใครมันมาต่อยผมมานี่เลยต่อยเหรอต่อยพี่เหรอน้องเฮ้ยหนูต่อยพี่เหรอน้อง มานี่ดิมานี่ดิ มานี่เรียบร้อยให้ทุกคนบอกเลยตึงๆให้คอมโบโมจิของไอ้ท็อปเนี่ย เอออุ๊ยอุ๊ย ยังไงอ่ะยังไง เรียบร้อยฮะโดนใครไปอีกไม่รู้นะฮะค่าหัวยับยับฮะตอนนี้บอกเลยได้ค่าหัวรัวๆได้ค่าหัวรัวๆนะฮะทุกคนอุ๊ยใครมันฟาดผมเนี่ย อุ๊ยไม่โดนเหรอ ยังไงอ่ะยังไง เฮ้ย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  ไอ้นี่ปากแซบฮะไอ้นี่ปากแซบเหรอปากแซบอย่างนั้นเหรอฮะใครโดนใครไม่รู้ฮะทุกคน
Nope.
อุ๊ยโอ้โหไอ้พระไอ้พระ เรียบร้อยฮะโดนอีกแล้วฮะอีกหนึ่งตัวครับทุกคนผมบอกเลยห้องนี้ผมออฟก็อตนะฮะ ใครใคร ใครฮะใครฮะไอตัวนั้นมันคือใครอุ้ยไอตัวนั้นมันคือใคร อุ้ยโอ้โหไม่โดนเฉยไหนตัวที่ด่าผมอยู่นี่ฮะทุกคน ผลทรายเหรอผลทรายเหรอ มาดิมาดิมาดิ มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับก็มาดิครับ เรียบร้อยฮะ3/3แล้วนะครับทุกคนไอตัวที่ด่าผมเนี่ย เอาอยู่นี่ไม่ใช่หรอเอา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงฮะเราอ่ะเรายังไง โอ้โหท้อว่ะทุกคน เอายังไม่หยุดไอ้นี่ยังไม่หยุดไอ้นี่ยังไม่หยุดไอ้นี่ยังไม่หยุด มานี่เลยมานี่เลย อุ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ เอา โอ้โหแหมลงด้านล่างเฉยให้ทุกคน ยังไงยังไงเอ้ายังไงเรียบร้อยบอกเลยดอกนี้โดนคอมโบอีกแล้ว อุ้ยไม่โดน อ้าวไอตัวนี้มันลาดผมให้ทุกคนอ้าวลาดหรอลาดหรอ ลาดหรอจ๊ะ มานี่ มานี่อ่ะเรียบร้อยฮะทุกคน ค่าหัว reset ฮะค่าหัว reset เรียบร้อยฮะ บอกเลยไอ้ท็อปตอนนี้มัน of God of the Year เหมือนกันนะ Blox Fruits อ่ะ อ้าวยังไงยังไงยังไง อือหือ เอาโดนฮะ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  เอายังไงยังไงเอายังไง เอาเรียบร้อยฮะบอกเลยเรียบร้อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห มานี่ เอ้า ไอ้พระเหรอฮะพระเหรอพระมานี่ดิพระมานี่ดิ อือหือ อุ้ยพระจะตุยพระจะตุยให้ทุกคน เอ้าไม่โดนพระเฉย ยังไงพระยังไงพระยังไง เอามันมาอยู่ในวงผมมันก็โดนดิครับอย่างนี้มันก็โดนดิครับ อือหือ มาโดนคู่เลยฮะโดนคู่เลยจังหวะนี้เรียบร้อยบอกเลยจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ อ้าวเรียบร้อยฮะหมดตี้ฮะทุกคน
Wow.
โอ้โหแมตช์นี้ผมไม่ตุยเลยนะฮะผมพูดตามตรง ผมมันตึงเหลือเกินไงแบบตึงจัดเลยฮะตอนเนี้ย เฮ้ยมันหลบได้เหรอ ยังไงเฮ้ยยังไง ยังไงยังไงจ้าอีหนู อ้าวเรียบร้อยฮะ 3/3 reset ค่าหัวไปซะ มานี่ เอาหนีมันหนีผมไว้ทุกคนมันหนีไว้ผลประตูเนี่ยเฮ้ยผมโดนไอ้ตัวนั้นด่าปะโอ้ดูดิทุกคนมันโอ้ใส่เลยอ่ะโหดเกินไงโหดเกิน มานี่เดมานี่เด อะไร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 ทำไรทำไรทำไรจ๊ะ มานี่เลย มานี่เลย เฮ้ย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  ยังไงยังไงเอายังไงไอ้ยังไงเรียบร้อยแฮะไอ้ตัวที่ด่าผมไปหวานอีกแล้วฮะทุกคน โอ้โหผลประตูโคตรน่ารำคาญอ่ะ เฮ้ยใครเอาโมจิมาหาผมเนี่ย มานี่ดิเฮ้ยโมจิไม่ตื่นก็โดนนะโมจิไม่ตื่นก็โดนนะ อุ้ยอุ้ยดูดิมันต่อยผมไอ้โมจิอ่ะ <laughs> อุ้ยเอ้ยอ่ะนั่นแน่ยังไงยังไงยังไงอะยังไง เอาเรียบร้อยแฮะโมจิไม่ตื่นไปหวันแฮะ เอายังไงไอ้พระเจ้าอีกเหรอพระเจ้าอีกเหรอ โอ้โหใครไม่มีใครเอาผมลงเลยอ่ะ แบบมันรีเลือดโหดเกินอ่ะทุกคนแบบ มันรีเลือดโหดจริงนะเผ่า นางฟ้าเนี่ย เอาเรียบร้อยแฮะจัดการใครได้อีกไม่รู้ฮะทุกคนตึงจัดบอกเลย EP นี้ผมตึงจัดแฮะ มาดิมาดิยังไงใครจะเอาใครจะเอาแฮะใครจะเอาก็มา มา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 ดิ มาดิอุ้ยมันขังผมเว้ยทุกคนมันขังผมเว้ยมันจะคอมโบใส่ผมเว้ย อ้าวเรียบร้อยแฮะโดนไอ้ท็อปคอมโบไปก็ ไปหวั่นเหมือนกันนะจ๊ะ อือหือ มานี่มานี่เอ้า มันปิงเว้ยทุกคนไอ้ตัวเนี้ยดูดิมันเป็นอะไรของมันไม่รู้อะ อ้าวผมโดนแช่ฮะทุกคน อ้าวยังไง โดนสิครับงั้นอะอย่างนี้ก็โดนสิครับ อ้าวเรียบร้อยฮะทุกคน ไปหวานอีกแล้วอ้าวพระมันยังไม่เลิกนะไอ้พระมันไม่เลิกนะ <laughs> อย่างชอบเลยฮะทุกคน เอายังไม่พอเหรอฮะเอาสยบแทบเท้าข้าซะไอ้กระชอก แกมันกระชอกเกินไป ยังไงยังไงอะยังไงยังไงอะ ยังไงอะยังไงอุ๊ยบอกเลยโดนคอมโบเมื่อกี้ไปเกือบตุยแฮะ เอาไปไหนละไปไหนซะละไปไหนซะละ อุ้ยไม่โดน เอาเรียบร้อยแฮะไปหวานอีกแล้วทุกคนไปหวานเลี้ยงตัวเลยอ่ะอุ้ยขอโทษนะพอดีแบบโหดเกินอ่ะ เฮ้ยไหนอยู่ไหนอ่ะอุ้ยพิมพ์ไปดิโทษนะพอดีโหดเกิน โทษ โทษนะพอดีโหดเกินนะทุกคน จัดไปฮะเฟี้ยวๆ โอ้โห EP นี้ผมมาสุดฮะทุกคนเอาเรื่องจัดบอกเลยเอาเรื่องจัดนะครับทุกคน ดูดิโคตรตึงมันจะตึงไปไหนวะเนี่ยผมเนี่ย แหม ดูดิมันด่าผมด้วย ผมไม่ตุยเลยนะการ PVP รอบเมื่อกี้ผมไม่ตุยเลยสักครั้งนะ ตึงเกินไงโอ้โหขนาดมันเผาเงือก V4 นะบิดผลกูเอ้า ก็ปากดีเองอ่ะจัดไปครับ เฟี้ยว ก็มันปากดีเองอ่ะทำไงได้เนาะ ไม่ไหวเลยอ่ะ ไม่ไหวเลยนะ ด่าคนอื่นแต่จะให้เขาทำดีด้วยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับทุกคนที่แบบว่ามันมาด่าผมแล้วแบบจะให้ผมทำดีใส่มันมันก็ ไม่ได้นะครับทุกคน ทำไมมันยังลอยอยู่เนี่ยบั๊กเหรอ เฮ้ยแต่เท่ดีว่ะโหท่าลอยโคตรเท่ฮะทุกคนเฮ้ยท่าลอยโคตรเท่บอกเลยท่าลอยโคตรเท่ฮะดูดิ เฮ้ยตึงอ่ะท่าลอยโคตรตึงเลยฮะทุกคน เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวฮะพอมึงปัญญาอ่อนไงโอ้โหด่าผมปัญญาอ่อนพิมพ์ไปดิงั้นขอผลหมดนี่ได้ไหมถามไปดิเผื่อได้ฮะทุกคนเผื่อได้ถ้ามันให้ผมก็เอานะ <laughs> ถ้ามันให้ผมก็เอานะครับทุกคน เอาคืนมาไม่คืน ไปไกลๆเราคืนผลมันตอนไหนดีวะทุกคนปั่นให้หัวร้อนก่อนไหมปั่นให้หัวร้อนก่อนดีป่ะ <laughs> อย่างชอบเลยเอามาดูดิมันหัวร้อนอ่ะ น่าจะหัวร้อนทำไมอ่ะ ขอโทษก่อน จะให้ผลคืนถ้าขอโทษ ไม่ไหวเลยนะทุกคนแบบโอ้โหมันทำสังคมเกมแบบแย่มากเลยนะขอโทษละกันไอ้ดูดิมันขอโทษผมมันยังด่าผมอยู่อะทุกคน มันยังด่าผมอยู่อะ ไม่ไหวเลยจริงๆ หัวเสียฮะหัวเสีย ท้อเลยฮะทุกคนท้อเลยท้อเลยกู เอาผลมา <laughs> ไม่ให้โว้ย ไม่ให้โว้ย นี่จัดไปฮะทุกคนผมไม่ให้ผลมันคืนแล้วฮะผมไม่ให้คืนแล้วจริงๆมันด่าพ่อด่าแม่มันด่ายันโคตรผมจะให้ผมให้ผลคืนได้ไงนะฮะเมื่อกี้ผมก็ PVP ชนะได้ผลมาฟรีโอ้โหเต็มตัวฮะทุกคนเต็มตัวเต็มตัวโอ้ ตึงบอกเลยตึงฮะ PVP ก็ไม่ตุยสักรอบเมื่อกี้โอ้โห ตึงจริงๆเลยนะครับทุกคนโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถือว่า EP นี้ขออนุญาตบิดผลตึงๆนะทุกคนไอ้พวกปากดีผมจะไม่ให้ผลมันคืนเนาะแต่ถ้ามันไม่ปากดีถ้ามันขอโทษดีๆผมก็ให้คืนไปแล้วแหละนะครับทุกคนโอเคก็นะครับผมสำหรับพฤติกรรมแบบนี้อย่าเอาไปเป็นแบบอย่างเนาะทั้งของพี่และก็ของไอ ไอตัวที่ด่าพี่นะครับทุกคนน้องๆก็อย่าไปด่าใครนะครับผมโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับบอกสูตรสุ่มผลปีศาจพี่ด้วยนะครับผมและก็นะครับรอติดตามนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเนาะก็ใครที่แบบว่ามีคอนเทนต์แจ่มๆอยากให้พี่ท็อปทำก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว